ถ้าเราจำได้เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม กรรมการแพทยสภามีมติตามที่อนุกรรมการสอบสวนโดยที่ท่านอาจารย์อมรเสนอ และวันนั้นท่านอาจารย์ประสิทธิ์ในฐานะอุปนายกแพทยสภาคนที่ 1 เป็นผู้ออกมาแถลง ด้วยสาระหลักๆ ผมจับได้2ประเด็น เอาเฉพาะที่เราเข้าใจง่ายๆแล้วกัน ประเด็นแรกท่านอุปนายกยืนยันว่าได้มีมติลงโทษทางจริยธรรมต่อแพทย์3คนคำว่าลงโทษทางจริยธรรมก็คือการตรวจสอบจริยธรรมของผู้ประกอบวิชาชีพ ยังไม่เกี่ยวกับคดีอาญาไม่เกี่ยวกับคดีวินัยที่จะต้องไปโยงไปอีกเยอะแต่ตรงนี้มันเป็นสารตั้งต้น ซึ่งวันนั้นอุปนายกแพทยสภาบอกว่าลงโทษแพทย์3คน คนหนึ่งภาษาชาวบ้านคือส่งออกใบหนังสือส่งตัวก่อน และอีก2คนเนี่ยผมถอดคำพูดที่อาจารย์แถลงเลยว่าท่านมองว่าให้ข้อมูลไม่ตรงกับความเป็นจริง แพทย์2ท่าน เอาแค่นี้ก่อนนะเฉพาะวันนั้นที่แถลง และอีกกรณีหนึ่งที่แถลงและสื่อเอา มาลงข่าวกันโคมคามคือ ผู้ป่วยรายนี้หรือนักโทษคนนี้ไม่มีข้อมูลเชิงประจักษ์ว่าป่วยวิกฤตนี่คือสิ่งที่แพทยสภาแถลง ถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านที่ง่ายขึ้นมาคือ กรรมการแพทยสภาแถลงว่ามีหมอ3คนออกความเห็นเพื่อช่วยนักโทษที่ไม่ได้ป่วยวิกฤตไปนอนเล่นชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ในส่วนชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยผมต้องย้ำนะครับเพราะว่าเราได้เอาคลิปมาฉายให้ดูแล้ว ว่าชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจไม่ใช่ห้องควบคุมตัวพิเศษ แต่มันเป็นห้องพิเศษชั้นดีที่เรียกว่าห้อง Royal Suite เป็นห้อง OR ใหญ่โตหรูหราไม่มีอุปกรณ์กู้ชีพในคนไข้วิกฤต มันจึงไม่เหมาะที่จะให้ผู้ป่วยวิกฤตหรือผู้ป่วยหนักอาศัยอยู่ที่นั่น ต้องเป็นผู้ป่วย VVIP ที่ช่วยตัวเองได้เท่านั้นที่จะต้องอยู่นี่ผมกลับมาตรงนี้ หลังจากเหตุการณ์วันนั้นเกิดขึ้นมา สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือพี่น้องผมไล่ระดับเลย ก็ปรากฏว่ามีแพทย์2ท่านจากโรงพยาบาลตำรวจ เป็นอดีตแพทย์ใหญ่คนหนึ่งและเป็นแพทย์ใหญ่คนปัจจุบันคนหนึ่ง ไปร้องเรียนขอความเป็นธรรมพี่น้องฟังช้าๆตรงนี้มีนัยยะนะเขาไปร้องเรียนขอความเป็นธรรมต่อสภานายกพิเศษแห่งแพทยสภา ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และประเด็นในการร้องเรียนแพทย์คนแรกที่ไปครั้งแรกไปก่อนเลยร้องว่าตัวเองมีข้อมูลใหม่ และอีกวันหนึ่งมีแพทย์อีกคนหนึ่งบอกว่าตัวเองไม่เคยไปบ่งบอกเลยว่าผู้ป่วยหรือนักโทษคนนี้มีอาการป่วยวิกฤต และย้ำเลยนะว่าตัวเองไม่ได้เป็นผู้รักษาตัวเองเป็นผู้บังคับบัญชา นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขั้นตอนนั้น หลังจากนั้นแล้ววันนั้นถัดนั้นมาเนี่ยคปท.พวกผมไปด้วย คือวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาคปท.ไปยื่นหนังสือกดดันว่าแพทยสภาเมื่อยื่นหนังสือต่อนายกก็คือรัฐมนตรีสาธารณสุขนายกพิเศษคุณต้องทำให้ทุกอย่างตรงไปตรงมา นี่คือสิ่งที่คปท.ไปร้องต่อรัฐมนตรี สิ่งที่ผมจะขยายผลตรงนี้ จากนั้นมาแล้วบอกว่าข้อมูลมันเริ่มออกมาผ่านสื่อ ที่ผมได้ย้ำนี้เนื่องจากว่าวันที่ 15 พฤษภาคมนั้นมันเป็นวันที่รองเลขาธิการแพทยสภา ได้เอามติของกรรมการแพทยสภา พร้อมข้อมูลไปยื่นต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพื่อให้ดำเนินการขีดเส้นใต้วันที่ 15 พฤษภาคมนะเพราะเมื่อนับไป 15 วันมันต้องจบภายในวันที่ 30 พฤษภาคม